ให้ลูกไปซื้อที่ดินใช่เลย ชาวนาเขาไม่เอาเงินขอทานอย่างของไอ้เทพหรอกครับพี่น้องที่รักและเคารพ มันไปอ้อมกระทรวงมหาดไทยอยู่หกเดือนเต็มๆกำนันผู้ใหญ่บ้านสิงห์พังอาจ ได้ยินข่าวว่าไปลักหนีบัดแจ๋แจ๋เลย พวกนี้ไปบัตรนอนมันลักหนีเรา แต่ว่าลักบ่ลักซื้อเนี่ยมันลักเอาปืนอยู่หันหนีบัดคือกัน เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน ที่จริงนาสิยับมาทำเนียบรัฐบาล ส่วนมหาจำลองนั่นนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นอัมพฤกษ์ บ่ว่ากันดอกเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ ตั้งแต่สมัยเสือเหลืองมือไหนกันตนาจำลองพอวอพอวอทอพ่อใหญ่หนึ่งอยู่อัศมาศบ้านผมเอาไม้สาวสวะโทรทัศน์มุนน้ำหับ เขาถามว่าครูเวียงเจ้าก็บ่ซื้อมาแทนเราเนี่ยซื้อจะได้เราบ่ท่านเศร้าเกียรติสนอก คอยสิซื้อไปนี่แล้วก็สิสวะของข่อยคือเก่าตัวสนอก เล่าสั่ง พี่น้องฮู้บ่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองชิบหายเท่าไหร่ เป็นครั้งเดียวที่ไอ้เทพทำให้พี่น้องชาวไทยจนลงเกือบทุกคนครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ แล้วพวกอยู่กรุงเทพอยู่ได้จังได มันบอกว่าสิปิดกรุงเทพ คำมันชั่วหลายกันมันตายอยู่หันจำจ้า สุบมีตีนที่ไทยกรุงเทพอ่ะ ซั่วตีนใส่ถุงไว้เท ไม่ฉลาดเหมือนคนอีสาน กรุงเทพไม่ได้ดูข่าวสารอะไรเลย ย่ามสิกินเขาตื่นมาเช้าหมอหุงเขาไว้ตีนเตียงปุ่น ตาบ่มื่นเดหัวปตีนไปกด ลันตับจังลุกขึ้นมากินน้ำกัน ไปทำงานกลับมาล่า ล่มอึบนอนบ่ได้เบิ่งข่าว สู่บ้านเฮาบ่ได้เมเบิ่งโทรทัศน์มัดมือครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ จนว่าเตียงเหลี่ยมมัด เมฟจนเตียงเหลี่ยม พวกเราจึงมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยดีกว่าคนกรุงเทพ มันจึงเป็นที่มาเอาเงินหมาแล้วมากายิ่งลักษณ์ครับพี่น้องที่รักและเคารพ สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล คนตายเก้าสิบกว่าคนบาดเจ็บ สองพัน กว่าคนไม่ลาออก นายกยิ่งลักษณ์เห็นน้ำชาวไร่ชาวนาดีๆยิ่งลักษณ์ต้องลาออกออกจะได้เขาลาออกเพราะแห้งแล้ว มันจะออกซ้ำสองสตินั่นนะ เขาว่าขันยุบสภาแล้วความเป็นนายกก็สิ้นสุดลงแต่ว่ารักษาการไว้ถ้านายกผู้ใหม่มา นายกคนใหม่มาล่าออกนี้ไปใส่บ่ได้เขาถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็อยู่เราไม่ได้เศร้าเมียงเทียเล่าไปหันมานี่ ส่วนบักเทพคิดหยัง คิดว่ามือนี้สิมีแนวใดมาตั๋วคนตัวนั้นเอง ย่ามมือแรงกูจะตั๋วเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เห็นว่าเดินขบวนได้สี่ห้ามือชนะแล้วเปิดว่า เอาชนะอย่างนั้นเนี่ย บักเตี้ยหมาตื่นก็ชนะแล้ว เอาละสุสนาไผ่เดี๋ยวนี้สนอก ตัวบ่ทันได้ติงคิงได้นั่นน่ะ ขันพวกกูติงคิงมึงจะหนาว มึงอย่าอย่าเห็นอย่างสั่นสิบางอภิสิทธิ์บอกผมจะเว้นวรรคสองปีเพื่อให้ยิ่งลักษณ์ไม่สมัครนายกผู้แทนราษฎรสามหัวเมียมึงแล้ว มันจะไปเกี่ยวอย่างกับยิ่งลักษณ์มึงบ่สมัครก็บ่สมัครตัว แต่ทหารมึงก็บ่ไปคัดเรียกอ่ะ ถ้าเป็นลูกตาสีตาสาบ้านเขาว่ามันติดคุกทหารเลยที่ปานเนี่ย แถมเอาเอกสารปลอมไปสมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อย เขาจับได้หลายท่านเขาไล่ออกคุณไม่มีสิทธิ์สมัครผู้แทนราษฎรครับอภิสิทธิ์ เพิ่นไปด่านายกยิ่งลักษณ์ไม่สนใจประชาชน ยิ่งลักษณ์นี่ละสนใจประชาชนที่สุด สนใจตั้งแต่วัยต่อแตะ วัยเต่งตึงวัยโตงเตง จนกระทั่งถึงวัยเตรียมตัวตาย เราเห็นน้ำมัน คนไปออกลูกสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่สมัยนายกทักษิณคุณ อีนางหนึ่งอยู่สกลนครหัวอีกอีกหนูไปคลอดลูกเลยเสียสิบบาทแต่พะนะ คือได้เสียหน่อยเท่าไหร่ล่ะเอาก็หนูออกเท่าหนึ่งสามคนเนาะพะนะ มันก็แมนอยู่มันหังออกเท่าละหลายปวดแต่นอก ยุคนายกทักษิณแจกคู่มือในการเลี้ยงลูก เพราะไทยกับฝรั่งเลี้ยงลูกบ่คือกัน ฝรั่งนี่เขาให้ลูกกินนมเป็นเวลา กินอิ่มแล้วเขาให้มันนอนเมบ มันหันใจแห้งบึบวับบึบวับเฉพาะมันใหญ่ขึ้นไว้ลูกฝรั่งอ่ะ มันอวยหัวไปทางนั้นอวยหัวไปทางนี้หัวฝรั่งมันจังจืดไปทางหลังอะไร ดังมันก็โด่งออกโด่งออกเป่าแค้นแบบด็อกเตอร์อดิศรเนี่ยบ่ได้เพราะมันฆ่าดังมันเข้าใจบ่ สัมพอแค้นฝรั่งเขาให้เป่าออกทางคางแหละ เขาย่านมันตำดังมัน บ้านเฮาเห็นจังไรเลี้ยงลูกอ่ะคันมันให้แอ้มันให้หยัดใส่นม จังมันหิวบ่หิว คันฟ้าวก็ใส่อูกวยคันมันนั่นนอนก็เทิงขอกเทิงทาง จนว่าลูกหัวหยองหมด มันบ่ได้อยากนอนเด้นะมันวิ่นเด้นะก็มันสิหลับนั่นนะ ลองเอาเจ้าของขึ้นทั้งอูเราให้หมู่กวยบังดู คันบ่หักแหลหักแรงรถอ่ะ เท่าไม่ใหญ่หนึ่ง หลานฝรั่งมายาม เพิ่นว่าสิคือหลานเจ้าของซะแล้ว อ่าคือลูกคือหลานอยู่บ้านกินนมแล้วเอามันใส่อูกวยมันหักใส่อูเอาแต่ใจเป็น มันบ่เคยถือกวย นี่ยังใครเด้อเนี่ย หมูมักไผ่นั่นน่ะหังบ่หัวซ่าลูก อุ้มลูกกินนมอยู่ตาแนมแต่ไผ่จัวไปจัวไป มันแปลงจังไห้แต่บ่ไห้จะได้อยู่ทั้งดากใส่นมหัวมันย้อนลงทั้งล่างพุ่น ผู้ใดจังซาว่าเอาดากดูดนมจังยา นี่รัฐบาลสนใจตลอด เยาวชนเห็นไหมยุคนายกทักษิณปราบยาบ้าราบเรียบ พอยุคปฏิวัติยึดอำนาจ มันค้าขายยาบ้าหลาย ยุคอภิสิทธิ์ก็เยอะ หาบขายอยู่จังตาผักนี่ยาบ้า มันยุคนี้จึงปราบไม่หวาดไม่ไหว ทอพ่อใหญ่หนึ่งมีลูกอยู่สี่คน ลูกเจ้าจบหยังพ่อใหญ่ผู้แรกจบโทปะนะ มันเฮ็ดเวียงหยังละพ่อใหญ่บ่ละเห็นแต่มันโทอยู่มัดมือว่าจะเนื้อ บักที่สองละพ่อใหญ่จบหยังจบตีพะนะ มันเฮ็ดเวียงหยังละพ่อใหญ่บ่ละเห็นแต่มันหาตีคนย่ำบุญเท่าละพะนะ แล้วบักที่สามละพ่อใหญ่ประจำแล้วประจำใส่พ่อใหญ่ประจำสถานพินิจพะนะว่า แล้วบักที่สี่ละพ่อใหญ่บรรจุแล้วว่าซั่น บรรจุใส่พ่อใหญ่บรรจุใส่ถาดแล้วพะนะ มันติดยาเสพติดพะนะ สมคองทะลูกเจ้าสนอก เยาวชนก็สนใจ ไว้ทำงานเมื่อก่อน มีสินค้าโอท็อปส่งเสริมสินค้าโอท็อปยุคนายกยิ่งลักษณ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทครับพี่น้องที่รักและเคารพ มาไว้ผู้เฒ่าวะเนี่ย ผู้ลางคนก็เครียดกันว่าผู้เฒ่าอ่ะ ให้ว่าผู้สูงอายุเพิ่นว่า อ่า ผู้ชายนี่บ่เฒ่าง่ายไปไหนเด้ ผู้ใดบ่อยากเฒ่ากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากินกล้วยน้ำว้าเดินวันละ สามพันเก้า มีสาวๆดูแลขันเมียบ่ขาตายก่อนอายุยืนแน่นอน หกสิบปีได้หกร้อย เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อย แปดสิบปีแปดร้อย เก้าสิบปี ได้พันหนึ่ง ถ่าวด้วยแต่เฮากระได ว่ามันจะได้แต่แม่ผมเข้าสิบหกปีแล้ว จังผมนี่หมอดูก็ว่าสิอยู่ได้หดร้อยปีพุ่น แต่ตอนอายุเก้าสิบให้ระวังเลี้ยงสู่สาวปนาวา เอาเพิ่นว่าจังสั้นเนาะไอ้จังไหน เดี๋ยวนี้เกิดเป็นคนอีสานดีที่สุดพี่น้อง กินก็ง่ายอยู่ก็ง่าย กินปั้นข้าวจี้ปั้นเดียวแล้วก็แล้ว เพราะปั้นข้าวจี้นี่เป็นอาหารสำเร็จรูป สิกินเป็นอาหารข้าวก็ได้กินเป็นอาหารหวานก็ได้ คันที่กินเป็นอาหารข้าวก็จี้สุกแล้วก็ไข่มาท่าดีๆเป็นอาหารข้าว คันที่กินเป็นอาหารหวานก็ดึงไม้มันออกยัดน้ำอ้อยใส่โบกมันน่ะนะ เป็นอาหารหวานซ้ำ แต่ฝรั่งเศสบ่ได้ข้าวกับหวานในปองเดียวกัน คนอีสานที่ซื้อสมัยตะกี้ไปหาขัวกุจีน้ำกองขี้งัวขี้ข้วยเนี่ย เอาไม้ลำปอไปเสียบไม้ไว้ก็บ่ลักขัวเอาของกันเนอะจากบ่ ที่ซื้อสมัย แต่ซุมือนี่เด็กน้อยมันบ่ไปเล่นวัดคือเขา มันเว้ายาก ซุมือพี่น้องว่าพี่น้องเอาอย่างเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเอาโทรทัศน์ ตื่นเช้ามากดโทรทัศน์ตับให้มันคั่นกันกับการ์ตูนอีกแอกอีกแอกแต่บ่ทันแจ้ง จ่าอาจะจริงจ้าอยู่หันเมื่อใดก็ได้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกสอนแน่ล่ะหุบปากมันว่า มันว่าน้ำเปาบุญกินรู้จักบ่ คราวนี้พี่น้องที่รักและเคารพ เราโดนปล้นไปทุกเรื่อง ตั้งแต่ยึดอำนาจจากนายกทักษิณ ยึดแล้วบ่แล้วออกกฎหมายย้อนหลังมายุบพรรคเพื่อไทย อาไทยรักไทย ภาษาว่าเมียเพิ่นไปซื้อที่ดินรัชดาไปประมูลมาได้คักๆบัดศาลตัดสินตอนหลังว่า คนซื้อก็ไม่ผิดผู้ซื้อก็บ่ผิดผู้ขายก็บ่ผิดผู้ผิดเป็นผัวผู้ซื้อปะนะ เอามันจะมาคือประเทศพม่าแต่ ลูกน้องนายพลผู้หนึ่งไปฆ่าเขาตาย ศาลตัดสินบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนตายคือปืน ศาลจึงตัดสินจำคุกปืนตลอดชีวิตพนวา ประเทศไทยนี่ก็ใกล้สิคือกันแล้ว ตัดสินไปทางนั้นตัดสินไปทางนี้อวยไปทางไหนก็ บ่ผิดบ่ถือหยัง เดี๋ยวนี้เฮาเฮาเฮ็ดหยังขึ้นผิดเบิด นั่งอยู่บนเวทีสสบนน้ำมันนี่เอิ้นสสก็บ่ได้เด้ผิดกฎหมายเพิ่นว่าอีกละ ให้เรียกว่าอดีตสสเพิ่นว่า ใครแน่ครูเวียงเขาบ่เอิ้นจักเที่ยเขาเอิ้นแต่ครูเวียงอยู่คือเก่านี่ล่ะ คันมันยากหลายก็สู้ไปออกกฎหมายอย่าตูหันใจซะไป มันจังสินำใจสู่ เฮ็ดไปทั่วที่ เขาบอกเทพว่า ชุมนุมโดยปราศจากอาวุธเห็นบ่ละยิ่งทหารน่ะสมใจเขาบ่ ยศพันเอกปุ่นน่ะ เขาเอาดอกไม้ไปขอขมาผู้บังคับบัญชาว่าพอใจเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปยิ่งเจ้าอีกกันเจ้าพอใจอ่ะ ดอกไม้เขาบ่อึดเขาจะไปขอขมาสุเศร้าก็ได้ แต่ว่าขาไทยเจ้ามันต้องมีศักดิ์ศรี เดี๋ยวนี้นี่ทหารตื่นอย่างตื่นป้ายแผ่นเดียว เขาเขียนอยู่ภาคเหนือบุญสปปลานาหาว่าเขาจะแยกประเทศ พวกอีสานไม่แยกแต่ใจกูไปแล้ว แยกประเทศที่แท้จริงเขาแยกไปแล้ว บ่ท่านพากันตื่นนี่ เขาแยกเอาสวนลุ่มนั่นเอง ผู้ใดจะเข้าไปได้มองกันน่ะ เป็นประเทศเขาแล้วนั่นน่ะ อาวุธปืนก็เต็มเพียบระเบิดก็มีอาวุธปืนก็มีปูปลาหน้าน้ำเยนมันเก็บกินบัดแอแส ปลาคาบตัวละสองสามหมื่นมันก็มาปิ้งมาทอดสู้กันกิน นกมูงามๆมันยิ่งมากินมัดมันตายอึดอยากหมดแล้ว มันบอกมวนมาหาประชาชน ม้วนใช่แล้วเนี่ย ซองหนึ่งก็ยี่สิบม้วนตัวตัวมันจะหลายปะไหน มาเดินขบวนสื่อต่างประเทศทุกฉบับลง บอกว่าสุเทพม็อบของสุเทพมีเพียงแสนเจ็ดหมื่นคนสูงสุด คันคนไปหกล้านนี่เลยพี่น้อง บอต้องไปเดินขบวนแม่นไปเหี่ยวพร้อมกันก็ได้ร้อยนี่ภายในมันแต่ว่าคนหลายปานนั้น มันโกหกได้ทุกวันโกหกได้ทุกครั้ง เดี๋ยวนี้อภิสิทธิ์กับสุเทพมึงคุยกันซะว่าสุเสียวจังไหน มึงอย่าบักหนึ่งเอาเว้าทำท่าเว้าจังมึงเว้าสรุปแล้วก็ยุ่มเข้ามาหากันคือจอกนี่คือเขา คนเฮามันต้องเขียน ต้องคุยกันบ่เห็นที่พอเฒ่ากับลูกเขยอยู่เฮียนเดียวกันบัดสิออกเฮียนบ่เว้ากัน ผู้ลูกเขยไปเขียนใส่ฝาเฮียนพุ่นปีหน้าข้าจะออกเฮียนเพิ่นว่า พอเฒ่าก็ไปเขียนทางหนึ่งคือกันออกก็ออกสาตากูสิแตกเพิ่นว่า ลูกเขยมาเขียนทางนี้อีกออกเฮียนครั้งนี้กูจะควายอีดอนไปด้วยเพิ่นว่า ผู้พ่อเฒ่าว่าควายอีดอนกูไม่ให้กูจะให้ควายอีตู้ขี้ตาไปเพิ่นว่า มันต้องเว้ากันอยู่สู้ไทยเดียวกันเนี่ยมันสู้เพียกไปจังได้สู้กับไทยเดียวกันบักเทพกับอภิสิทธิ์ ย่ามบ่สมัครผู้แทนสู้กับบ่สมัครน้ำกัน อยู่บ่ยาสู้ไป ล้อมของผู้สมัครไว้ กันผู้สมัครไว้เอารถไปตามที่ไปขาไปแกงเขา มักใจแต่ผู้หญิงผู้หนึ่งล่ะ มันมานอนขวางอยู่เล่ายางไตไปเลยปีนขึ้นไปลงคะแนนเฉยเลย ขนาดนั้นมึงแทนที่มึงจะไปเอาผิดคนที่กีดขวางการเลือกตั้งมึงบ่เอา มึงมาเอาผิดพี่น้องประชาชนยี่สิบกว่าล้าน บอกว่าเป็นโมฆะ ดูถูกประชาชนชัดๆครับพี่น้องที่รักและเคารพ เขาเห็นพ่อฮอดปานนี้แล้วพากันเครียดบ่แล้วเนี่ย เครียดบ่ นี่วันบ่รู้จักเครียด ฉันไปกรุงเทพจะไปน้ำเขาวะ โอ้หูเสียงดังนี่หลีเว้ยวันนี้ บ่เป็นเสียงดังเล่นๆนี่ละเฮาต้องใจ พี่น้องเห็นบ่ว่ายุคนายกทักษิณ เข้ามาบริหารประเทศเพียงสี่ปี กับอีกสองปีเป็นหกปี ทำไมพี่น้องชาวไทยถึงพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินขึ้นมาได้ ยุคนายกยิ่งลักษณ์มาเป็นสองปี ชาวไร่ชาวนาได้ขายเขาสองหมื่นบาทหน้าปังหมื่นห้าเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ครับ ห้าบาทสี่สิบสตางค์ ฝนตกเมื่อวานนี่ความชื้นหลายเหลือสี่บาทแปดสิบ มันไกลกันไหมกับหมื่นห้า เขาเหยียบดังมาปานนี้ยังสิซื้ออยู่ตีเดียวเนี่ย ขนาดเขามาแจกกันปุละสองพันก็บ่เครียดปานไหนอยู่ เพราะเขาแจกให้คนคนละคนเงินเดือนหมื่นห้าพันบาทลงมาพวกนั่งอยู่นี่บ่ได้แสดงว่าเงินเดือนหลายก็หมื่นห้าตัวเนี่ย แล้วเครียดบ่ เออว่าดังๆให้ฟังแน่ว่าเครียดเป็นน่ะนะ <laughs> อยู่บ่ยา อภิสิทธิ์เรียกร้องให้ยิ่งลักษณ์ลาออก ตอนมึงฆ่าคนตายถึงเก้าสิบเก้าคนทำไมมึงไม่ออกไปล่ะครับ บาดเจ็บสองพันอันนี้ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทำให้คนตายแม้แต่คนเดียวครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ แน่หรือบ่แน่นายกยิ่งลักษณ์ชนะการเลือกตั้งปุ๊บเขมรหยุดยิงทันที สมัยอภิสิทธิ์ยิงกันอยู่ตึมต่ำตึมต่ำยิ่งลักษณะเขาเศร้าไปฉลองคือประเทศไทยเฮา เขาดีอกดีใจถึงพี่น้องชาวไทยรวยเขาก็ดีใจน้ำเขาบ่อิจฉา แต่ว่าอภิสิทธิ์มีแต่ก่อกวนเขาด่าเขาแนวนั้นด่าเขาแนวนี้ จนเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ สองปีกว่าสามปี ไปได้จากประเทศไปได้สองประเทศ ลาวกับเขมร พม่าก็ไปบ่ได้เขาบ่ให้เขาไปด่าเขาว่าเป็นเผด็จการ เขาไม่ยอมให้อภิสิทธิ์เข้าประเทศ ยิ่งลักษณ์เป็นอยู่สองปีเศษๆไปแล้วหกสิบสองประเทศครับพี่น้องที่รักและเคารพ เดี๋ยวนี้หนึ่งปนนายกทักษิณปฏิวัติยึดอำนาจ เอาพ่อใหญ่กับสมัครเขตกับเขาตกหม้อกระทะตาย พ่อใหญ่สมชาย เป็นนายกหาทำเนียบบ่พอ จักอยู่ทางไหน นายกยิ่งลักษณ์ประเทศรถไฟฟ้ามันก็บ่ผิด สมัยอภิสิทธิ์ยืมเงินมาแจกคนก็บ่ผิด ยืมเงินมาล้านสี่แสนล้านก็บ่ผิด ยิ่งลักษณ์กู้สองล้านล้านผิด เพราะเขาไม่อยากให้อีสานเจริญ มันดูถูกเรามาตลอด เห็นว่าแสดงหนังมันก็ให้เขาเป็นแต่คนใส่อะ ล่างถ้วยล่างบวงอยู่ในหนังมีแต่คนบ้านเฮาอ่ะ มึงอยากเห็นลิ้นคนอีสานไหมกูจะเป่านกหวีดให้อีสานกลับบ้าน เพราะร้านอาหารใหญ่ๆในกรุงเทพคนอีสานแท็กซี่คนอีสาน ภัตตาคารต่างๆคนอีสานมือหนึ่งผมไปกินข้าวกับพวกญี่ปุ่นผมจำทาว่าญี่ปุ่น อาริกาโตอาริกาสึมัตโตโกเตมัตผมว่า สาวเสิร์ฟอยู่หันว่าเจ้าอยู่บ้านไหนล่ะพ่อใหญ่ปะนะว้าย มึงจะได้รู้จักว่ากูเป็นลาวคักเต็มสนอก กูก็คือจังว่าญี่ปุ่นอยู่สนอก สอไปสอมามันคนอยู่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นั่นเห็นบ่ ถ้าอีสานเคลื่อนกันจริงๆนี่มันอยู่ไม่ได้หรอกพี่น้อง ใครก็ทนเสียงของคนอีสานไม่ได้ เพราะอีสานเป็นภาคที่มีคนเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ คนอีสานนี่ขันสูประมาณนี่สิพาเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าเห็ดหน้าให้สู้กิน เอาเห็ดแต่พอกินในบ้านเฮานี่แล้ว ยุงเทพมันกินเหล็กกินขางชะ พวกกูนี่ทำนาพวกที่ไปเทเขาทิมว่ามันชาวนาดอก ชาวนาเขารักข้าว เขาไปเก็บง่วงห่วงมันหัวมันเฮียอยู่ใส่เขาก็ไปเก็บเอาก่อนสิลงหน้าก็เลี้ยงตาแหกแต่เดี๋ยวนี้ลืมและละตาแหกก็ได้ ไม่ได้กินเขาย้อนดอกตาแหกอะไร แต่กี่โฮมล้านก็เอาไข่มาอย่างดีเลี้ยงตาแหกซุเมื่อนี่สีเอาสอบตรงชงลงสีเลย บ่ตาคอนแห้ง บ่ขี้คุ้ยหูจักว่ามันเฮ็ดง่ายอยู่ดอกหน้า บ่มีแนวใดปลูกง่ายเกินเขาไปจักแนวในโลกนี่ ขอให้มีน้ำขอให้มีปุ๋ยหว่านลงดินแล้วเป็นกาเง่าแน่ลกขึ้นมาตัดทั้งหักตัดทั้งใบทั้งเตะทั้งถีบทั้งจับหัวแดกลงตมก็ได้เกี่ยวอยู่ เพอเผลอสิกำกำย้อนบับเขาแก่ให้หน้าได้เกี่ยวพ่อมูกำเนี่ยก็ได้ แต่ว่าแนวเห็นยังไงสิแนวยากเป็นอย่างแนวยากเป็นไปจ้างคนมาดำนา คันไปจ้างปั๊บจังสิก็ตรวจสอบประวัติผู้มาจ้างซะก่อนจะได้ ว่าผู้มาจ้างนี่กินข้าวกับลาบงัวจังเทียบ่จะได้ ย่านเจ้าของบ่ได้กินข้าวกับลาบงัว คันเฮียนได้กินแต่ข้าวกับปลาแดกไปถามจ้างงูล่ะตูบ่วางเท่ามาเนี่ยเพิ่นว่า ตูข่อยยากยากเพิ่นว่า อ่าบัดสิไปซะแท้ล่ะมีรถมารับตูข่อยบ่ละเพิ่นว่าอีกล่ะ ดำไปดำมาย่ำกะเว้นมีของหวานบ่ละเพิ่นว่า ตกตอนบ่ายเท่าละบ่มีกาแฟที่มันยังไหวอยู่ ดำหมดสี่โมงแรงเท่าละทิมมันกล้าทวนเลยหมดเวลาเพิ่นว่า เหลือห้องคาแขนเนี่ยก็บ่ดำตื้มให้กัน คันเสดำตื้มล่ะมีโอบ่ละเพิ่นว่าอีกล่ะ บัดสิเมื่อเท่าละบ่มีแนวทรงทางที่มันยังวายอยู่ มาเข้าเดียวก็หลงทางเมีย นายกทักษิณเป็นเฮ็ดไว้แนวดีๆพี่น้องเอาหวยใต้ดินมาอยู่ทั้งดิน ได้กำไรงวดละพันกว่าล้านพันกว่าล้านส่งลูกหลานหนึ่งอำเภอ ไปต่างประเทศจะเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทจนกระทั่งปริญญาเอก พอปฏิวัติยึดอำนาจเขาประสงค์เงินไปลังคนบ่มีเงินเฮียนต่อผูกข้อตายกินยาตายโดดตึกตาย เอาเงินตรงนี้แหละครับไปส่งลูกหลานเพิ่นตั้งใจว่าจะเห็นหมอมีทุกตำบลคัดเลือกเอาลูกหลานในหมู่บ้านมาเป็นแพทย์เป็นหมอเอาเงินจากตรงนี้ไป นอกจากนั้นเพิ่นยังขี่จักรยานซื้อจักรยานแจกเล็กน้อยนักเรียนทั่วประเทศ ผู้พอยังได้ขี่ไปตีไก่อยู่เด้ เพิ่นให้คนเขียนจดหมายหานายกทักษิณ มีเล็กน้อยเขียนจดหมายไปหาเพิ่นสี่แสนกว่าคน เพิ่นให้รางวัลเลยผู้ละห้าร้อยห้าร้อยบัดสุคนทั้งสี่แสนกว่าคน เลิกเลิกนี่เพิ่นอยากรู้จักว่าเด็กน้อยนักเรียนนี่เขียนจดหมายเป็นบ่ คือสมัยโบราณเขาเก่าโบราณเท่านี้ คันที่จีบกันนี่เขียนจดหมายไปหากันเด้ มีสิ้นพี่ก็ส่งไปหามีปลาพี่ก็ส่งไปต้อนยามพี่ไปบ้านทำไมให้จานแล่มีดไล่แทงพี่ไม่ลงนามก็คงทราบจานบางเพิ่นว่า ผู้สาวก็เขียนไปได้ป่ะนะ อ่าบัดเขียนคำลงท้ายผิดตกบกพร่องน้องขอสีโหด้วยเพิ่นว่า ผู้บ่าวก็ตอบมาสำหรับสีโหที่น้องขอมา พี่ไปหาดูตามตลาดไม่มีมีแต่สียายอนน้องเจ้าไหมเพิ่นว่า นายกทักษิณจังหูจักคนทุกคนยากเบิดสุขูสุคนเพราะเด็กนักเรียนมันเขียนไปในรายงานตรงนั้นเพิ่นจ้างคนมาอ่านให้แยกเป็นคณะเป็นกลุ่มมาผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากท่านจึงดูแลพี่น้องชาวไทยถูกต้อง ตั้งแต่สมัยเกิดมาพี่น้องที่รักและเคารพ ชาวนาจนมาตลอด หอมก็มื่นตาอาปากในช่วงนายกยิ่งลักษณ์มามึงกันทำไมกันชาวนาไม่ให้รวย ผมก็ยังสงสัยถึงเวลาแล้วพี่น้องชาวนาทุกคนต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ แค่เฮาบุญบ้านซื่อๆก็ต้องลงมติกันแม่นบ่ บุญพระเวทปีนี้เสี่ยวหมอลำหรือเสี่ยวหนัง คันมติลงว่าไปจ้างหมอลำคณะกรรมการไปจ้างหนังมามึงจะหัวหยะที่คณะกรรมการนะ เห็นหรือยังครับว่านี่เริ่มต้นประชาธิปไตยวันนี้มันประกาศชัดเจนว่าไอ้สุเทพมันจะแต่งตั้งตัวแทนของมันสี่ร้อยคนทั่วประเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ยกเลิกไปหมดไอ้เทพมันจะแต่งตั้งเองผู้ว่าทั่วประเทศ มันจะแต่งตั้งเองกำนันผู้ใหญ่บ้านถึงได้ลุกขึ้นมาสู้ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ มันจะยกเลิกโครงการต่างๆโครงการ เอส เอ็ม เอ็น มันก็สิเลิก โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคมันก็สิเลิกเงินคนแก่มันก็จะเลิกอสมมันก็จะเลิกไอ้เทพจะเลิกหมดพี่น้องยอมไหม โอ้ในวันสิยอมเขาซะแน่ มันจะแนวจะพาไปลี่อยู่หู้จังปูเนี่ยนะ อ่า มันต้องไม่ยอม กู้เงินมันเป็นตะเหลียใจพี่น้อง เงินสองล้านล้านมาจะสร้างรถไฟความเร็วสูงจากอุบลไปจะทำเป็นรถไฟสองทางวิ่งสวนกันได้ รถขนสินค้าทั้งหมดสิบล้อจะไม่มีวิ่งถนนใหญ่เอาขึ้นรถไฟไปส่งลงเรือไปต่างประเทศ บ่ต้องขี่รถไปตามรถสิบล้อ ทั้งนักร้อยเอ็ดก็ว่าฝันว่าสิมีรถไฟกันยิ้มจนแขวแหง บัดเขาตัดสินมาว่าเป็นโมฆะบ่ได้อีก ไปนครพนมไปมุกดาหารไปนครพนม ถ้ารถไฟความเร็วสูงคนแถวนครพนม เก็บผักหวานได้แง่ไข่มดแดงได้ขี่รถไฟปึ๊ดกรุงเทพแกงสู้ลูกกิน กินอิ่มแล้วขี่ปึ๊ดมาลงนครพนมคือเขายังไปเขียนงัวท่านเสยอยู่พ่นนะ บ่ท่านคำย้อน เห็นบ่ของดีๆน่าเสียดายประเทศไทยเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ให้ส่งลูกหลานเดี๋ยวนี้เขาปิดเทอมหกเดือนมหาวิทยาลัย ให้ลูกหลานได้ไปเรียนวิชาเวียดนามภาษาเวียดนามจีนญี่ปุ่นเกาหลี อเมริกาอังกฤษกับว่ากันไปเพราะทุกคนทั่วโลกจะมุ่งมาที่ประเทศไทย เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเกิดปัญหาพี่น้อง เกิดปัญหาคือผู้เฒ่าล้นเกาะญี่ปุ่น เขาจึงให้ญี่ปุ่นนี่ผู้เฒ่าเขาให้ผู้ละเจ็ดหมื่น อย่าไปอิจฉาเขาเถอะ ถอนแขวเล่มเดียวกับเจ็ดหมื่น อยู่ประเทศญี่ปุ่นน่ะ เดี๋ยวนี้คนญี่ปุ่นจึงนิยมพวกผู้เฒ่า นิยมเหมาเครื่องบินมามาเฮ็ดฟันอยู่ในประเทศไทย ค่าเครื่องบินไปกลับสามหมื่นกว่าได้กินได้เที่ยวได้พักผ่อนอาทิตย์สองอาทิตย์บัตรไปทำฟันเขานำสามร้อย คันสิเมิดหนเจ็ดหมื่นเขาถอดถอนให้เมิดปากเลย ซ้ำเถาพ่อใหญ่หนึ่งไปถอนแขวเขาถามว่า ถอนจังเล่มหรอพ่อใหญ่ถอนเมิดถอนเมิดปะนะ เอาบ่จงไว้แต่ยำเขาที่บ่บ่ถอนเมิดอ้าปากขึ้นมีแขวอยู่เล่มเดียว บ่ถอนเมิดก็จะเสียจังไรเนาะ ถอนเครื่องเล่มเป็นตี ประชาธิปัตย์นี่มันว่างเป็นขั้นเป็นตอน มันแพ้ หกสิบกว่าปีที่มันเป็นรัฐบาลมันก็ได้เป็นรัฐบาลมากเกือบสิบเทื่อแล้ว ถ้าจะปฏิรูปมึงทำไมไม่ปฏิรูปตอนมึงเป็นรัฐบาล มันแก้ไขรัฐธรรมนูญเขตใหญ่เป็นเขตน้อยเขตน้อยเป็นเขตใหญ่สารพัดมันจะเสร็จมันก็บ่ผิด บัดพวกผมไปคัดลาดแก้รัฐธรรมนูญทีเดียวเขาจะตัดสิทธิผู้แทนราษฎรสามร้อยแปดคน ถ้าเป็นผู้แทนแล้วยังออกกฎหมายไม่ได้ให้ผู้แทนไปตายซะดีกว่าครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ มึงเสียตูไปเป็นเห็นหยังแก้ไขหยังก็บ่ได้ นอนขาขึ้นห่างเงี้ยนบ่ดีตี นี่ละเห็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนกวนในสภา ญากระชากแขนประธานสภาจนประเทศลาวว่าเบิ้งเบิ้งประเทศไทยญาติตังกันพนะเขาว่า อ่า บีบข้อกัน พี่น้องจำบักไม้ไทสันได้บ่บักตัวดำๆชกมวยจริงๆนอกเขาว่าเกินยกสาม บักโฮลิฟินมันหลอกล่อไปจนยกไกลๆล่าแลบลิ้นขลาดบัดสิแพ้กัดหูบักโฮลิฟินเลย เขาเลยถามว่าบักโฮลิฟินว่าต่อไปนี่นี่สิซกกับบักไม้ไทสันอีกบ่ซก แต่มีขอแม่ว่าต้องให้มันถอนแขวเบิดสะก้อนมาสัน จังสิซกน้ำมันมาสัน ประสานสิปัดนี่กูสิเสนอตัดแขนมึงสะก้อนเด้อ มึงจึงไปเป็นผู้แทนเอาละครับเมื่อนี้มันสิเดือกเดินพระพุทธเจ้าบนวันหนึ่งอย่าว่าคนหิวเข่าฟัง สองอย่าว่าคนหิวนอนฟัง อันฟังแล้วมันขึ้นน้ำเข่าน้ำนอนอำล้ำอำลำอยู่หรอกเห็นใจอยู่พากันมาแต่เก้าโมงพุ่นผู้ใดเขียนงัวไว้ทาละ เอาอยู่เย็นเป็นสุขลำลำรวยๆสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ